ครับผม วันนี้มาดูหนุ่มหล่อหนึ่งตัวครับผม วันนี้เป็นพม่าล่อนะครับ เตะดูแววครั้งแรก ออกแววเก่งมากครับ ตัวนี้จะไปเที่ยวจันทบุรีนะครับผม เดี๋ยวมาดูสีขนหางสีหลังกันหน่อยครับ สีขนหางนะครับ สีหลังครับผม สีหลังสวยงามครับ ขนยังเป็นหลอดๆอยู่นะครับ กับหน้าตาครับ ขนยังเป็นหลอดๆเยอะนะครับ มีคลิปในกลุ่มนะครับผม พี่น้องท่านใดที่สนใจดูคลิปนะครับ มีคลิปในกลุ่มให้ชมนะครับ ขนหางขนปีกยังเป็นหลอดอยู่นะครับ ขนคอด้วยนะครับ แต่เบอร์แข้งหนักมากครับตัวนี้ เป็นพม่าล่อไอคิวนะครับ เบอร์แข้งหนักมากครับ เดี๋ยวมาดูแข้งหน้ากันหน่อยครับ ครับ จับแข้งหน้าครับ ดูด้านหลังหน่อยครับ สีขนหลังสวยงามครับ เงาสวยครับ เป็นไก่ที่ไก่ลอยโตนะครับ เป็นไก่ลอยโตกระดูกดีครับ ตัวนี้ชนหน้าชนเชิงได้ครับ ผมเตะครั้งแรกเตะกับไก่เชิญนะครับ คู่มวยลอยโตครับ มีคลิปในกลุ่มนะครับ ใครอยากชมเบอร์แข้งครับชมลีลาครับ ตัวนี้เป็นพม่าล่อเบอร์แข้งที่หนักครับ เบอร์แข้งหนักแรงครับ ไอคิวดีครับ ไม่มีคอให้ขี่ไม่มีปีกให้เข้านะครับเตะครั้งแรกบอกเลยว่าแววดีมากครับ มีพี่น้องทางจันทบุรีครับติดต่อไปนะครับ ต่อไปเลี้ยงต่อนะครับ สู้ราคาได้กันก็แบ่งครับ ฝากพี่น้องติดตามนะครับผม ใครอยากได้ไก่หนุ่ม ไก่คัดไก่เล็ก แม่ไก่พ่อพันธุ์ก็ทักทายสอบถามมาได้ในกลุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มมาในคลิปนะครับผม ไงก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ทางนนท์